สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ผมน้าตุ้นไพวันทองใสสดนะครับ วันนี้ ก็จะ พาเราไปสร้างร้านค้านะครับออนไลน์กันนะครับสำหรับ คนที่อยากมี นะครับ อยากขายของ ออนไลน์นะครับ เรามีวิธีการยังไง เราจะเปิดร้านยังไง เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราไปดูกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิก Facebook นะครับแอปพลิเคชัน Facebook ของเพื่อนๆขึ้นมาเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมี Facebook กันทุกคนนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยครับ ปึ้งนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมวงไว้นะครับ ก็คือตรงขีด3ขีดตรงเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ ให้สังเกตตรงนี้ครับธงสีส้มนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลย คลิกเข้าไปได้เลยครับหนึ่งครั้งปึงจากนั้นนะครับ ก็จะมีคำว่าสร้างนะครับ เพื่อนๆต้องหาคำนี้ให้เจอนะครับ ก็คือ อ้าวแจ้งเตือนขึ้นมาเพียบเลย นะครับ แจ้งเตือนขึ้นมาเพียบเลย อ้าวดูซิเอาเข้าไป เอาเข้าไป คืออะไรก็ไม่ก็คือสร้างตรงนี้นะครับ สร้างตรงนี้เลยก่อนที่ข้อความจะ เด้งขึ้นมานะครับ ก็รีบ แนะนำเลยนะครับ คลิกตรงที่สร้างนะครับ คลิกตรงที่สร้างปึงหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น ระบบ Facebook ก็จะเริ่มนะครับ เริ่มให้เราสร้างร้านค้า ออนไลน์นะครับ นั่นก็คือเพจนะครับทำไมเราต้องใช้เพจนะครับ แน่นอนครับ Facebook ฟีด เราก็เป็นไว้ทักแชทกับเพื่อนนะครับสำหรับเพจมันก็เปรียบเสมือนร้านค้า บนโลกออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆคลิก เริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับปึ้งนะครับ จากนั้น ระบบก็จะให้เราตั้งชื่อเพจนะครับสำคัญมากนะครับ ก็คือชื่อต้องตรงกับ สินค้าที่เราจะ ขายนะครับ เพื่อนๆจะขายอะไรนะครับ วิธีการ เลือกสินค้านะครับ เราก็ จะ ไปแนะนำกันอีกทีนึงนะครับสำหรับเลือกสินค้าว่าเราจะมาขายอะไรนะครับ ก็บอกกันคร่าวๆก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะไป search ที่ Google Trend ได้นะครับ แล้วก็ search หาสินค้านะครับ มันก็จะมีบอกว่าสินค้าตัวไหนที่เรา search นั้นนะครับได้ความนิยมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็พอประมาณคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรามาสร้างเพจกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราตั้งชื่อเพจนะครับ กดปึ้งหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใส่ชื่อเพจอะไรดีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะขายนะครับคอลฟิลนะครับ ก็คอลฟิลคอลฟิลเขียนยังไง เขียนยังไง เขียนยังไงอ้าวคอลฟิลเขียนแบบนี้หรือเปล่านะครับคอลฟิลนะครับก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็ให้เราคลิกถัดไปนะครับ คลิกถัดไป จากนั้นก็เลือกหมวดหมู่นะครับสำคัญก็ต้องมีหมวดหมู่สินค้าและบริการนะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สินค้านะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ สินค้าและบริการนะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้ถึง 3 หมวดหมู่นะครับ แต่ต้องมีสินค้าและบริการนะครับ จากนั้นให้เราคลิกถัดไปได้เลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ปึ้งทีนี้ระบบก็จะให้เราใส่เว็บไซต์ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเว็บไซต์ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะกดข้ามไปก่อนได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเว็บไซต์ก็สำคัญนะครับ เวลาเรายิง ad นะครับ ยิงโฆษณานะครับ ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์นะครับ มีโอกาสที่จะโดนปิดบัญชีไปเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆ แต่ตอนนี้นะครับ เรายังมือใหม่อยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรากดข้ามไปก่อนนะครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์เราก็จะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งแบบฟรีๆนะครับ กดข้ามไปเลยปึ้งนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราใส่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็รูปหน้าปกนะครับนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างใส่รูปอะไรดี ใส่รูปอะไรดีนะครับ ใส่รูปอะไรดี เดี๋ยวผมหาก่อน ผมหาก่อน ก็ประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณให้มันแบบ หน้าปกแนะนำนะครับ รูปโปรไฟล์ให้เป็นรูปของเราจะดีที่สุดนะครับ รูปของเราจะดีที่สุด ปึ้ง เอารูปนี้แล้วกัน เออเฮ้อ ปึ้งนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ ก็นะครับ ก็แบบ ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำขึ้นมาได้นะครับ แต่ตอนนี้แนะนำกันเป็นตัวอย่างใส่รูปกันไปคร่าวๆกันก่อนนะครับ ซึ่งการทำรูปปกเนี้ย การทำรูปปกมันก็จะมีแอปนะครับสำหรับทำปก Facebook นะครับ ปกเพจนะครับ ซึ่งทำได้ง่ายๆนะครับทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ นี่ก็เป็นคลอโรฟิลนะครับ ปึ้งรูปคลอโรฟิลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บ่งบอกให้เราชัดเจนว่าเราขายอะไรนะครับ เราขายอะไรนะครับ แค่นี้เพียงเท่านี้ก็เป็นการทำร้านค้าออนไลน์บน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราคลิกเรียบร้อยนะครับ ปึ้งหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมีเพจไว้ขายสินค้าของเราแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนนะครับ โพสต์นะครับ สินค้าโพสต์เนื้อหานะครับ เพื่อที่จะนำเสนอหรือว่าสื่อสารกับลูกค้าของเราได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะ นี่ก็คือวิธีการทำร้านค้าบน Facebook หรือสร้างเพจนั่นเองครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ